โควิดกลับมาอีกแล้ว ปลอดภัยไว้ก่อนด้วย เครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศระบบโอโซนและฟอกอากาศ MASTERKOOL AS ศูนย์หนึ่ง ฆ่าเชื้อโรคได้แต่ยาไม่ได้ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ MASTERKOOL Have to Do คลิปผลิตภัณฑ์คูลที่ทุกคนต้องดูจาก MASTERKOOL ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะปัญหาที่ทั่วโลกกำลังเผชิญและทำให้หลายๆคนเป็นกังวล ก็คงไม่พ้นเรื่องการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะและหลายๆคนก็อาจจะกำลังมองหาตัวช่วยสำหรับเรื่องนี้อยู่เนาะซึ่งวันนี้ค่ะชัดก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนั่นก็คือเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศ MASTERKOOL รุ่น AS ศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ สำหรับเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศ MASTERKOOL รุ่น AS ศูนย์หนึ่ง นี้นะคะ เขาใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิตโอโซนที่มีความเสถียรในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ สามารถผลิตโอโซนออกมาฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อาจก่อให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ช่วยดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ และป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อไวรัสได้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศแบบ two in one ค่ะ เพราะมีทั้งระบบฆ่าเชื้อโรคในอากาศด้วยโอโซนนะคะ รวมไปถึงมีระบบฟอกอากาศด้วยค่ะ ซึ่งเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศนี้นะคะ จะไม่เหมือนกับเครื่องฟอกอากาศซะทีเดียวนะ เพราะว่าเขามีการอบฆ่าเชื้อโรคด้วยระบบโอโซนค่ะ ที่สามารถทำความสะอาดห้องหรือว่าบ้านของเราได้อย่างล้ำลึกหมดจดและสะอาดกว่าเครื่องฟอกอากาศอีกนะคะ และที่จะแตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือในขณะที่เราใช้งานระบบโอโซนเพื่อฆ่าเชื้อโรคในอากาศอยู่นะคะ เราไม่สามารถอยู่ภายในห้อง หรืออยู่ภายในพื้นที่นั้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้ระบบโอโซนสำหรับเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศนี้นะคะ ควรใช้งานในพื้นที่ปิด ไม่ควรมีคนสัตว์เลี้ยงหรือว่าสิ่งมีชีวิตอยู่ภายในห้องนั้นนะคะ แล้วก็ควรปิดประตูปิดหน้าต่างให้สนิทเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ป้องกันกลิ่นโอโซนที่จะรบกวนเราได้นั่นเองค่ะ ไม่เพียงแค่การฆ่าเชื้อโรคในอากาศด้วยโอโซนเท่านั้นนะคะ แต่เครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศ MASTERKOOL รุ่น AS ศูนย์หนึ่ง เขายังมีระบบการกรองอากาศปกติได้เหมือนกับเครื่องฟอกอากาศเลยค่ะ โดยเขามีแผ่นกรองคาร์บอน HEPA นะคะ สามารถกรองอนุภาคต่างๆในอากาศได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถดักจับฝุ่นอนุภาคเล็ก ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้ค่ะเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศ MASTERKOOL รุ่น AS ศูนย์หนึ่ง มีขนาดเล็กกระทัดรัด ด้วยตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมเท่านั้น ถึงตัวจะจิ๋วแต่ความสามารถเนี่ยแจ๋วสุดๆค่ะ เพราะเขาสามารถผลิตโอโซนได้สูงถึง สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง ชั่วโมง และใช้เวลาในการผลิตโอโซนได้สูงสุด หกสิบ นาทีต่อพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร จึงสามารถใช้งานได้ทั้งในคอนโด หอพัก ห้องภายในบ้าน หรือว่าออฟฟิศที่มีคนใช้งานเยอะๆนะคะ รวมถึงห้องโดยสารภายในรถยนต์ก็สามารถใช้โอโซนทำความสะอาดได้ด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ความสามารถของเขายังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะว่าเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศรุ่น เอ เอส ศูนย์หนึ่ง เขายังมีโหมด ยู วี ที่สามารถฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง เป็นการทำให้สารประกอบอินทรีย์อันตรายโดยเฉพาะที่อยู่ในรถยนต์เช่นฟอร์มาลดีไฮด์ แอมโมเนีย เบนซิน และสารอื่นๆค่ะ สามารถสลายตัวไปอย่างรวดเร็ว โดยแสงที่ใช้มีความเข้มข้นของรังสี ยู วี อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตร ซึ่งสามารถช่วยดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ของควันบุหรี่ แอลกอฮอล์ อาหาร รวมถึงยังฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสที่แขวนลอยอยู่ภายในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงป้องกันการติดเชื้อสู่กันภายในรถโดยสารได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ระบบฟอกอากาศของเขายังมีโหมดแอนไอออนค่ะ ที่สามารถปล่อยไอออนประจุลบออกไปดักจับกับฝุ่นอนุภาคเล็กน้ำหนักเบาในอากาศที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้นะคะ โดยสามารถปล่อยประจุลบได้มากถึง สาม ล้านอนุภาคต่อตารางเซนติเมตร จึงช่วยให้เรารู้สึกสบายนะคะ ปราศจากควันพิษ ฝุ่นสิ่งสกปรกเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ภายในห้องของเราได้นั่นเองค่ะ หากใครกำลังมองหาตัวช่วยทำความสะอาดอากาศภายในบ้านภายในคอนโดหอพัก หรือแม้แต่ในออฟฟิศที่มีคนใช้งานเยอะๆนะคะ แล้วก็มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาพกพาสะดวก MASTERKOOL ก็ขอแนะนำเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศ MASTERKOOL รุ่น เอ เอส ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เลยค่ะ เพราะอย่างที่ชัดบอกไปตอนแรกนะคะ ว่าตัวนี้เขาเป็นเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศแบบ ทู in วัน สามารถฆ่าเชื้อโรคในอากาศด้วยระบบโอโซนได้นะคะ รวมไปถึงมีระบบฟอกอากาศให้เราเลือกใช้ด้วยค่ะ และถ้าหากว่าใครสนใจเครื่องฟอกอากาศรุ่นนี้แล้วก็มีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์ MASTERKOol Official มาสอบถามกันเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แอด MasterKoolFan ค่ะ แอดกันมาตามนี้ได้เลย และหากว่าใครสนใจสินค้าตัวอื่นๆของเรานะคะ แล้วก็อยากสั่งซื้อหรือว่าสอบถามก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ของ mastercool dot com ค่ะ รวมถึงติดตามข่าวสารต่างๆได้ทาง Facebook Fanpage ของ MASTERKOOL นะคะ search เข้าไปเลยค่ะ MASTERKOOL และยังสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์อื่นๆได้อีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือ เจ ดี Central ค่ะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของฉันแล้ว เอาไว้คลิปหน้าจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆตัวไหนมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันอีกก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ